สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูกุ้งนะคะ วันนี้นะคะ ครูกุ้งมีวิดีโอ วิชาคณิตศาสตร์ การลบแบบมีการกระจายมาให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ทบทวนเรื่องการลบแบบไม่มีการกระจายกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการลบแบบที่มีการกระจายกันบ้างนะครับ การลบที่มีการกระจาย คือการลบที่มีบางหลักของตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ซึ่งอยู่ในหลักเดียวกัน จึงต้องมีการกระจายข้ามหลัก โดยกระจายตัวตั้งในหลักที่สูงกว่า ซึ่งอยู่ถัดไปข้างหน้าหนึ่งหลัก มารวมกับตัวตั้งตัวที่น้อยกว่านี้ แล้วจึงนำตัวลบมาหักออก เรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลูกเจี๊ยบอยู่หรือเปล่า
อ้าว พี่กระรอกสวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
พอดีพี่ยังทำการบ้านที่ครูนกฮูกไว้ไม่เสร็จเลยอ่ะ อยากให้ลูกเจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอากระดาษมาก่อนนะคะ มาดูข้อแรกกันค่ะพี่กระรอก 854 ลบด้วย 736 เท่ากับเท่าไหร่ 854 4 อยู่ในหลักหน่วย 5 อยู่ในหลักสิบ 8 อยู่ในหลักร้อย ลบด้วย 736 6 อยู่ในหลักหน่วย 3 อยู่ในหลักสิบ 7 อยู่ในหลักร้อย จากนั้นก็เริ่มหาคำตอบในหลักหน่วยกันก่อนค่ะ 4 หน่วย ลบด้วย 6 หน่วยไม่ได้ จำเป็นจะต้องกระจายจำนวนจากตัวเลขในหลักทางซ้ายมือ คือหลักสิบ จาก 50 กระจายมายังหลักหน่วย 1 สิบ เหลือ 40 และทำให้ตัวเลขในหลักสิบของตัวตั้งจาก 4 หน่วย กลายเป็น 14 หน่วยค่ะ ดังนั้น 14 ลบด้วย 6 เท่ากับ 8 ค่ะ จากนั้นในหลักสิบ 40 ลบด้วย 30 เท่ากับ 1 สิบ ส่วนในหลักร้อย 800 ลบด้วย 700 เท่ากับ 100 ค่ะ ดังนั้น 854 ลบด้วย 736 เท่ากับ 118 นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบจากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ คือผลลบบวกด้วยตัวลบเท่ากับตัวตั้งนำผลลบคือ 118 มาบวกด้วยตัวลบคือ 736 118 8 อยู่ในหลักหน่วย 1 อยู่ในหลักสิบ 1 อยู่ในหลักร้อย บวกกับ 736 6 อยู่ในหลักหน่วย 3 อยู่ในหลักสิบ 7 อยู่ในหลักร้อย มาเริ่มบวกกันเลยค่ะ 8 หน่วยบวก 6 หน่วยได้ 14 หน่วย หรือ 1 สิบกับ 4 หน่วย ใส่ 4 ในหลักหน่วย ทด 1 ในหลักสิบ 1 สิบบวก 30 ได้ 40 รวมกับที่ทดไว้อีก 1 สิบเท่ากับ 50 ใส่ 5 ในหลักสิบ 100 บวก 700 ได้ 800 ใส่ 8 ในหลักร้อย ดังนั้น 118 บวกด้วย 736 ได้ผลลัพธ์ 854 ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าผลลัพธ์ที่ได้ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการลบแบบมีการกระจาย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ